เอ็มมี่ แม็กซิม คลอดน้องอะตอม ลูกคนที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ เอ็มมี่ แม็กซิม ที่ล่าสุดได้คลอดลูกคนที่ 3 เป็นผู้ชายหน้าตาน่ารักน่าชัง ตั้งชื่อว่าน้องอะตอม โดยวิธีการผ่าคลอดเมื่อเวลา 11.33 น.วันที่ 6 พฤษภาคม 64 นี้ น้ำหนักแรกคลอด 3,511 กรัม งานนี้คุณแม่เอ็มมี่ก็ได้เปิดใจหลังคลอดลูกชายว่า ท้องนี้ตื่นเต้นมาก เพราะด้วยอายุและความห่างจากท้องที่แล้วทำให้รู้ว่าเหมือนเป็นท้องแรกเลย จริงๆ เอ็มมี่ก็กังวลนิดหน่อย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี น้องอะตอมออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ ต้องขอบคุณทุกคนและทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาถามเอ็มมี่ตลอดว่าคลอดตอนไหนเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายก็ขอฝากลูกของเอ็มมี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ คุณแม่ลูกสามกล่าว